นี่พี่น้อง พากันมาเล่นน้ำพุทธทับลาวนะครับพี่น้อง อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิน้ำใสดีดี พี่น้อง อีกหน่อยกะลิน นี่พี่ตอก็สารลำด่วนพี่น้องย่านว่าย่านไข่พะนะเป็นอาการบ่ดีมันก็เลยบ่เล่น ไป เบิ่งพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ คนก็หลายหลายพี่น้องเด็กน้อย ฮะ เด็กน้อยหลายหลายพี่น้องเพราะว่าปิดเทอมเด้ บรรยากาศ น้ำนี่แบบว่า คือกันกับอาบน้ำแข็งนะพี่น้อง คือจั่งอาบน้ำแช่น้ำแข็งนี่แหละ ให้พี่น้องชมบรรยากาศ คนก็มาผ่อนคลายเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามาผ่อนคลายแบบว่า อ่า อากาศร้อน อากาศร้อนแต่ว่ามาผ่อนคลายแต่ว่าบัดนี้บัดเป็นอากาศเป็นอากาศเย็นเดะบัดนี้เป็นหนาวเลย
น้ำจะว่าหนาว
อืม นี่ครับพี่น้อง ว่าแม่นมาอั่น วัน บ่แม่นวันหยุดว่าแม่นคนสิบ่หลายคนก็ยังหลายอยู่คือเก่า นี่คือต้นน้ำครับพี่น้องต้นน้ำที่น้ำที่หม้องไหลมา เย็นดี เย็นจนหนาวครับว่าแม่นว่าเป็นแช่น้ำแข็งอยู่บ่ได้โดนเดะ มันเย็นคักหลาย อืม เจ๊ต่อกำลังสิลงไป เป็นที่พึ่ง ทางกายของทุกคนเนาะพี่น้องมันร้อนอากาศร้อนหลาย สาวลำดวนมาบ่ฮอดพุทธทับลาวพี่น้องเพราะว่า เพิ่นบ่ได้เล่นน้ำเพิ่นบ่ได้ลงน้ำ ก็เลยเป็นแบบว่ามาบ่ฮอดพุทธทับลาว นี่พี่น้องป้าย น้ำผุดทับลาว คนก็หลายหลายเดะพี่น้องบ่แม่นว่าน้อยน้อยเดะ ใกล้เวลาสิบ่มีคนก็ยังมีคนอยู่ มันร้อนมันอ้าวเนาะพี่น้องเนาะ คนก็แบบว่าอยากจะมาพักผ่อน มาผ่อนคลายนะครับพี่น้อง คนหลายอยู่เดะครับ ไผอยากมาเที่ยวก็มาได้เด้อครับเด้อ รับรองว่าสุดยอดเลย น้ำนี่เย็นแรง เย็นแบบ แบบเอาน้ำแข็งแช่น้ำแหมครับพี่น้อง แบบน้ำแข็งแช่น้ำเลย ถ้าอยู่ใกล้ก็สามารถมาเล่นน้ำได้พี่น้อง มาผ่อนคลาย หนี หนีร้อนมาพึ่งเย็นนะครับ ที่นี่เลย น้ำผุดทับลาว อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมินะครับพี่น้อง หลังจากมาผ่อนคลายมาเติมเต็ม ว่างสองวัน หยุดสองมื้อเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นก็สิไปทำการแสดงอยู่ที่ว่าการอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมไปให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ไปม่วนกันได้ มาผ่อนคลายเต็มที่แล้ว พักผ่อนหย่อนใจ โอ้ เจ๊ต่อเลาเป็นตาเย็นแรงเนาะ เสียดายสาวลำดวนเดะ ลูกสาวมาฮอดจอดถึงแล้วจั่งใดบ่ได้เล่นน้ำ บ่ลงมาเล่นน้ำนำหมู่ มาหลายคนมากับคุณแม่ คุณป้า คุณลุง แล้วก็หลานหลาน มารถสามคันพู้นเดะพี่น้อง มาสามคันมาทั้งหมดจักคนประมาณสิบ สิบสี่สิบห้าคนนี่ล่ะ ม่วนเดะบัดนี้ พาพี่น้องชมบรรยากาศ บรรยากาศน้ำผุดทับลาว พี่น้องย่าง จะพาไปหาสาว อ่า ลำดวนพี่น้อง อืม บรรยากาศ อาบเล่นน้ำ มาทั่วสารทิศเดะครับพี่น้อง มันร้อนเนาะ เขาเจ้าก็พากันมาเล่นน้ำเล่นท่าไป ได้ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่ง พี่น้องมีโอกาส อ่า มาก็มาเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามีโอกาส นี่ พากันเมื่อยแล้วพากันล้าแล้วบัดนี้พากันนั่งแล้วทีนี้
รถไกลๆรถต้นปาล์มแล้วก็รถยายจัน
สวัสดีครับ สาวลำดวนเขาเฝ้าพระอินทร์แล้วพี่น้องเอ้ย คัน
ตามคนไหม
คันสิมักนอนเพิ่นก็บ่นอนท่าอยู่เรือนเนาะ พวกแน่
ลงแล้วขึ้นแล้วลงก่อนหมู่ก่อน
วันนี้เราไม่เล่นน้ำนะคะเรากลัวเป็นไข้
มาบ่ฮอดพุทธลาวดอกนี่ก็สิมานอนเบิ่งจั่งซี้
นอนชมวิวดูบรรยากาศ
มาชมวิวอิหยังคะ ชมวิวเขาเขามาเล่นพามาเล่นน้ำแหมอันนี้ยังมานอนแหมพี่น้องกินอิ่มแล้วก็นอน เตรียมตำบักหุ่งบักหอยเตรียมโคกเตรียมสากมาพร้อมเด้พี่น้องมาตำ นี่ มีสาก เตรียมแนวมาตำพร้อมผัดหมี่มาพร้อม นี่ โคก จักหน่อยสิตำซั่วกินอยู่เล่นน้ำเมื่อยแล้วบัดนี้ สิตำ ซั่วตำป่ากิน ถ่ายบรรยากาศพี่น้องเบิ่ง เด็กน้อยหลายหลายบ่ทันได้เปิดเทอม อุ้ย เล่นเป็นตาม่วนฮ้ายเนาะ
อืมค่อยแห้งแข็ง
คิดฮอดบรรยากาศตอนเป็นเด็กน้อยบ่พี่น้อง พากันไปเล่นน้ำคลอง บัดนี้แม่นำบัดนี้ยามมื้อแลงถือแส้แล่นตีบัดทีนี้ พากันไปหาเล่นน้ำอะ อืม คนหลายหลายครับ ขนาดวันธรรมดาเดะนี่ ร้อนซะแล้ว พู้นครับ ถ่ายบรรยากาศ วันหยุดพักผ่อน เอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้องเนาะ มื้ออื่นก็อย่าลืมไปกำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อนะครับทำการแสดงอยู่ที่ว่าการอำเภอยางตลาดครับพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อ เอาครับเดี๋ยวคลิปนี้ไก่ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ